การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวสุภรักษ์ เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอภูซาง พร้อมคณะครูและบุคลากรในสังกัด แนะแนวการศึกษาสำหรับประชาชนตามโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอภูซาง รุ่นที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เพื่อสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การสำรวจความต้องการอาชีพ เพื่อสร้างโอกาสทางการประกอบอาชีพ การมีงานทำ และการเข้าถึงสารสนเทศของห้องสมุด การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย คณะครูและบุคลากร สกร. อำเภอภูซาง เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โดยนำกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อบริหารกล้ามเนื้อ กิจกรรมเล่นเกมนันทนาการ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านสุขภาพทางกาย จิต และสมองให้กับผู้สูงอายุ บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซางเคลื่อนที่ ร่วมกับกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โดยมีการส่งเสริมการอ่านผ่านค่าวเลือกตั้ง 2566 เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่าน และสามารถเข้าถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับค่าวที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวอำเภอภูซาง การพัฒนาบุคลากร ผู้อำนวยการ สกร. อำเภอภูซาง เข้าร่วมประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนงานไตรมาสที่ 3 4 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับผู้บริหาร หน่วยงาน และสถานศึกษาในการขับเคลื่อนงาน กศน. ในไตรมาสที่ 3 4 และสร้างการรับรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. 2566 และการยกฐานะจากสำนักงาน กศน. เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ คณะครู กศน. ตำบล และครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน เข้าร่วมประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพครู ด้านระบบการช่วยเหลือผู้เรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาประจำปี 2566 นางเหมือนฝัน ยองเพชร และนายดวงชีพ กันทลือ เป็นวิทยากรให้คณะครู สกร. อำเภอเมืองสมุทรสงคราม ในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำระบบช่วยเหลือผู้เรียนในรูปแบบออนไลน์ งานภาคีเครือข่าย ผู้อำนวยการ สกร. อำเภอภูซาง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการบริหารงานแบบบูรณาการอำเภอภูซาง และการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ 5 ประจำเดือนพฤษภา 2566 โดยมีการชี้แจงข้อราชการสำคัญตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย กรมการปกครอง และจังหวัดพะเยา พร้อมทั้งติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานในห้วงเดือนที่ผ่านมา เพื่อรับฟังปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการในพื้นที่ ผู้อำนวยการ สกร. อำเภอภูซาง พร้อมคณะครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และครูผู้สอนคนพิการ เข้าร่วมโครงการกิจกรรม 6 สัปดาห์ประชาธิปไตย รณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้ข้าราชการครูและนักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เผยแพร่ และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎร และส่งเสริมให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเห็นความสำคัญของการเลือกตั้ง และออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีคุณภาพ สกร.อำเภอภูซาง ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยา จัดอบรมเสริมสร้างความรู้หลักสูตรพลเมืองคุณภาพ แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอภูซาง ตามโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอภูซาง ร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาระหว่างโรงเรียนบ้านสถานกับ สกร.อำเภอภูซาง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหา และแก้ไขนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กิจกรรมเด่นประจำเดือน คณะครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมต้อนรับนายสุภฤกษ์ วงศ์บุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง และตรวจเยี่ยมกลุ่มอาชีพหญ้าแฝกตำบลป่าสัก อำเภอภูซาง ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอภูซาง พร้อมคณะครูในสังกัด เข้าร่วมประชุมหญ้าแฝกนานาชาติครั้งที่ 7 ในหัวข้อ หญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์น้ำและดิน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม ถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2566 โดย สกร.อำเภอภูซางได้นำผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกเข้าร่วมจัดนิทรรศการ